กลยุทธ์ล้อมเว่ยช่วยจ้าว กลยุทธ์ล้อมเว่ยช่วยจ้าว หรือเหวยเว่ยจิ้วจ้าว มีที่มาจากเหตุการณ์ที่มีชื่อเสียงในประวัติศาสตร์จีน ยุคจ้านกั๋วหรือเลียดก๊ก ซุนปินเป็นนักการทหารผู้มีชื่อเสียงในสมัยจ้านกั๋ว เชื่อกันว่าเขาเป็นรุ่นเหลนของซุนวูผู้เขียนตำราพิชัยสงครามซุนจือ ที่นับได้ว่าเป็นตำรายุทธศาสตร์ทางทหาร ที่มีอิทธิพลมาจากประเทศจีน เจ้าของคำพูดที่ว่ารู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งแต่ชนะโดยไม่ต้องรบเลยจึงถือว่าเป็นวิธีการอันวิเศษยิ่งความหมายของกลยุทธ์ล้อมเว่ยช่วยจ้าวหมายถึงการที่ศัตรูรวบรวมกำลังทหารและไพร่พลไว้เป็นจุดศูนย์กลางทำให้เกิดกำลังและความเข้มแข็งเพิ่มมากขึ้นควรที่จะใช้กลยุทธ์ดึงแยกศัตรูให้แตกออกจากกันเพื่อให้กำลังไพร่พลทหารกระจัดกระจายมีความห่วงหน้าพะวงหลังแล้วจึงบุกโจมตีตามความหมายของตำราพิชัยสงครามคือการบุกเข้าโจมตีในจุดที่อยู่นอกเหนือความคาดหมายโจมตีในจุดที่ศัตรูไม่ได้เตรียมการตั้งรับและคอยระวังป้องกันย่อมถือว่าได้เปรียบและได้รับชัยชนะมาแล้วครึ่งหนึ่งในการทำศึกสงครามการบุกเข้าโจมตีศัตรูและบุกเข้าทางด้านหน้าซึ่งเป็นเพียงกลอุบายหลอกล่อให้ศัตรูหลงทิศและนำกำลังบุกเข้าโจมตีทางด้านหลัง การแสร้งโจมตีทางด้านตะวันออกแต่จริงแล้วบุกเข้าโจมตีทางด้านตะวันตก การทำให้ศัตรูคาดเดาแผนการรบไม่ถูกทำให้เกิดความสับสนในการวางกำลังป้องกันฐานทัพ พึงหักเอาในขณะที่ศัตรูเป็นฝ่ายที่ไม่ได้เตรียมความพร้อม เข้าจู่โจมในยามที่ศัตรูไม่ได้คาดคิด ตำราพิชัยสงครามจึงกล่าวไว้ว่า เมื่อเห็นจุดอ่อนเปราะของศัตรู เราต้องใช้กลยุทธ์พิสดารโจมตีสำหรับกลยุทธ์นี้มีที่มาจากซุนปิน ซึ่งเดิมเป็นชาวเมืองฉีเกิดแถบเมืองจ้วนปัจจุบันเรียกว่าตงหยางกู่ในมณฑลซานตงซุนปินเป็นเพื่อนร่วมสำนักกับผังจวนโดยทั้งคู่เป็นลูกศิษย์ของภูตแห่งหุบผาซึ่งไม่ปรากฏชื่อแซ่วันเดือนปีเกิดถึงแม้ผังจวนและซุนปิน จะเป็นศิษย์สำนักเดียวกันแต่ผังจวนนั้นริษยาที่ซุนปินเก่งกว่า ต่อมาผังจวนได้จากอาจารย์มาก่อนเพื่อเข้ารับราชการที่แคว้นเว่ยจนได้รับตำแหน่งถึงระดับนายพล ผังจวนได้หลอกให้ซุนปินไปรับราชการที่แคว้นเว่ยและในภายหลังได้ใส่ร้ายป้ายสีซุนปินจนทำให้ซุนปินได้รับการลงโทษตัดสะบ้ากลายเป็นคนพิการเดินไม่ได้โดยคำว่าปินของชื่อซุนปินนั้นแปลว่าสะบ้าต่อมาในภายหลังด้วยความช่วยเหลือของเถียนจี้ขุนพลแคว้นฉีซุนปินจึงได้กลับมาที่แคว้นฉีบ้านเกิดและช่วยเถียนจี้ในการแข่งม้าที่มีชื่อเสียงจนภายหลังขงเบ้งแห่งสามก๊กได้ยกย่องว่าไม่ใช่เป็นเพียงการแข่งม้าและเป็นกลยุทธ์ในการศึกหลังจากการจบการแข่งม้าทั้งเถียนจี้และฉีเว่ยอ๋องเจ้ารัฐแคว้นฉีได้เห็นถึงความสามารถของซุนปินดังนั้นจึงตั้งให้ซุนปินเป็นกุนซือช่วยวางแผนการรบของแคว้นฉีเรื่อยมา จากการบันทึกในประวัติศาสตร์ผลงานอันสำคัญและโดดเด่นที่สุดในชีวิตของซุนปินมี2ครั้ง ครั้งหนึ่งที่กุ้ยหลิงเมื่อปี 353 ก่อนคริสตกาลและอีกครั้งที่หม่าหลิงเมื่อปี 341 ก่อนคริสตกาลสำหรับเหตุการณ์ที่เป็นที่มาของกลยุทธ์ล้อมเว่ยช่วยจ้าวมาจากการทำสงครามกุ้ยหลิงนี่เอง โดยสงครามนี้เริ่มต้นเมื่อ 353 ปีก่อนคริสตกาลหรือปีที่ 16 แห่งรัชกาลโจเสียนอ๋องผังจวนแม่ทัพใหญ่ของแคว้นเว่ยศัตรูคู่อาฆาตของซุนปินได้นำทัพซึ่งประกอบด้วยรถศึกที่เทียมด้วยม้า 4 ตัว 500 คันเข้าโอบล้อมเมืองหันตัน ของแคว้นเจ้าแคว้นเจ้าไม่อาจต้านทานทัพของผังจวนไว้ได้จึงขอความช่วยเหลือไปยังแคว้นฉีซึ่งมีเถียนจี้เป็นแม่ทัพใหญ่ซุนปินเป็นกุนซือที่ปรึกษาโดยทูตของแคว้นเจ้าได้เข้าเฝ้าฉีเว่ยอ๋อง แล้วเสนอว่าหากแคว้นฉีช่วยกู้สถานการณ์เมืองหันตันของแคว้นเจ้าได้แคว้นเจ้าก็จะยินยอมยกดินแดนจงซันให้แก่แคว้นฉี ฉีเว่ยอ๋องก็ยินดีรับข้อเสนอของแคว้นเจ้าแล้วดำริแต่งตั้งซุนปินเป็นแม่ทัพใหญ่ไปช่วยแคว้นเจ้าแต่ซุนปินปฏิเสธเนื่องจากเป็นคนพิการเคยต้องโทษถ้าเป็นแม่ทัพใหญ่แคว้นฉีคนทั้งโลกก็จะดูถูกแคว้นฉีได้แล้วทูลขอให้แต่งตั้งเถียนจี้เป็นแม่ทัพใหญ่แทน โดยมีซุนปินเป็นกุนซือเถียนจี้คิดจะนำกำลังทหารเข้าโจมตีกองทัพเว่ยที่ล้อมเมืองหันตันของแคว้นเจ้าโดยตรงเพื่อช่วยสลายวงล้อมแต่ซุนปินเล็งเห็นสถานการณ์จึงเสนอแผนโดยกล่าวว่าการแก้ปมเส้นไหมที่ยุ่งเหยิงจะรวบไว้ในมือแล้วใช้แรงกระตุกไม่ได้การจะห้ามทั้งคู่ไม่ให้ชกต่อยกันจะแทรกตัวเข้าไปช่วยเขาสู้กันไม่ได้ การจะส่งทหารไปช่วยเขาหลุดจากวงล้อมก็เช่นกัน ถ้าเราหลบหลีกกำลังที่เข้มแข็งของข้าศึกแล้วโจมตีกำลังที่อ่อนกว่าของข้าศึก เมื่อข้าศึกรู้ในสถานการณ์ที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการบุกต่อ ก็จะเกิดความหวั่นไหว การโอบล้อมของข้าศึกก็จะล้มเหลวไปเอง ในตอนนี้แคว้นเว่ยตั้งใจจะล้างแค้นแคว้นเจ้าที่ลุกลานดินแดน ดังนั้นทหารที่เข้มแข็งของแคว้นเว่ยจึงอยู่ที่ภายนอกเมือง โอบล้อมแคว้นเจ้าอยู่อย่างแน่นอน ดังนั้นแคว้นฉีไม่ควรยกทัพไปต่อสู้กับข้าศึกที่เข้มแข็ง แต่ในทางกลับกันเราควรยกทัพไปตีเมืองหลวงของแคว้นเว่ย เมื่อเว่ยได้ข่าวนี้ต้องยกเลิกการบุกแคว้นเจ้าแล้วกลับมาป้องกันเมืองหลวงของตน ในการทำเช่นนี้เป็นการปฏิบัติการครั้งเดียวแต่ได้ประโยชน์ถึง2ประการคือ 1. เป็นการช่วยแคว้นเจ้าที่โดนโอบล้อมอยู่ และ 2. เป็นการตัดกำลังข้าศึกทำให้ทัพเว่ยอ่อนแรง เถียนจี้ได้ฟังซุนปินเล่ากลยุทธ์นี้แล้วก็เห็นด้วยทำตามแผนการของซุนปิน โดยยกทัพไปตีเมืองเซียงหลิงแล้วมุ่งตรงไปยังเมืองหลวงของแคว้นเว่ยโดยซุนปินได้นั่งรถศึกตามไปพร้อมกับกองทัพในตอนนั้นเมืองหันตันได้ประกาศยอมแพ้แก่แคว้นเว่ยแล้วผังจวนเตรียมจัดทัพกลับคืนเมืองหลวงทันใดนั้นม้าเร็วก็ได้เข้ามารายงานว่าแม่ทัพเถียนจี้แห่งฉีได้ฉวยโอกาสตีเมืองเซียงหลิงที่มีกำลังทหารอ่อน ผังจวนได้ฟังดังนั้นก็ตกใจเป็นอันมากเพราะหากเสียเมืองเซียงหลิงไปก็จะกระทบกระเทือนถึงเมืองอันอี้เมืองหลวงของแคว้นเว่ยทันทีผังจวนจึงทิ้งเมืองหันตัน รีบยกทัพกลับไปช่วยเมืองเซียงหลิงอย่างเร่งรีบจากนั้นเมื่อทัพของแคว้นเว่ยที่เร่งเดินทางกลับไปป้องกันเมืองเดินทัพไปจนถึงสถานที่ที่ห่างจากกุ้ยหลิงประมาณ20ลี้ก็ได้ประทะกับกองทัพทหารฝ่ายฉีซุนปินทราบข่าวว่ากองทัพของผังจวนใกล้จะถึงแล้วก็เตรียมการรับมืออย่างเต็มที่โดยให้นายทหารชื่อหยวนขุย นำทหาร 3,000 ไปสกัดท้าทายทหารแคว้นเว่ยผังชงหลานของผังจวนได้นำทหารกองหน้าไปถึงก่อนก็ออกรับมือโดยทันทีรบกันไม่นานเท่าใดนักหยวนขุยก็แซงทำเป็นแพ้ล่าถอยไปผังชงเกรงว่าจะเป็นกลลวงแคว้นฉีจึงไม่กล้าตามตีต่อแล้วไปรายงานผังจวนผังจวนจึงตวาดว่า ต่อสู้กับทหารชั้นเลวจนชนะแล้วไม่กล้าตามตีเช่นนี้ เมื่อใดถึงจะชนะเถียนจี้ได้เล่า จากนั้นผังจวนจึงได้นำทัพเองไล่ตามทหารแคว้นฉีไป จนถึงเข้าใกล้เมืองกุ้ยหลิง ก็ปรากฏว่ากองทหารแคว้นฉีได้จัดทัพเป็นค่ายกล ผังจวนได้สำรวจค่ายกลจากบนรถศึก พบว่าเหมือนกับค่ายกล8ประตูกับตาลปัตร ซึ่งซุนปินเคยตั้งตอนอยู่แคว้นเว่ย แล้วครุ่นคิดว่าทำไมเถียนจี้จึงรู้ค่ายกลนี้ แล้วระแวงว่าหรือซุนปินยังไม่ตาย จากนั้นผังจวนได้ใช้วิธีตีค่าย จากการที่ซุนปินเคยบอกเล่าไว้ตอนอยู่แคว้นเว่ย โดยใช้ทหาร 5,000 พร้อมกับผังเหมา บุกตะลุยไปในค่ายกล แล้วจึงเห็นธงทิวหลากสีติดอยู่ทั้ง8ด้าน สลับสับเปลี่ยนกันตลอดเวลา ไม่ว่าทางตะวันตก ตะวันออก ล้วนแล้วแต่เจอโล่ ดาบ เต็มไปหมด จนหาทางออกไม่ได้ เพราะดีที่ผังอิงและผังชงได้นำทหารเข้ามาช่วย จึงช่วยได้ แต่ผังจวนและองครักษ์เพียงไม่กี่นาย ส่วนทหาร 5,000 คนนั้นก็ไม่เหลือ ส่วนผังเหมาที่นำทัพเข้าไปในค่ายกลก็ถูกทหารฉีฆ่าตาย ผังจวนได้ตรวจสอบจำนวนทหารปรากฏว่าได้บาดเจ็บล้มตายกันไปถึง 20,000 เศษ จึงรวบรวมทหารบาดเจ็บที่เหลือทั้งหมดหนีตายกลับสู่แคว้นเว่ยอย่างรวดเร็วในคืนนั้น นี่จึงเป็นที่มาของยุทธการล้อมเว่ยช่วยจ้าวที่โด่งดังในประวัติศาสตร์จีน